พวกลืมมาพร้อมกันก็ดีละ เดี๋ยวอัวจะได้พูดสักทีเดียวเลย
อัวไม่แต่งนะป้า ยังไงอัวก็ไม่แต่งงานกับเฮียเพ้งเด็ดขาด ถ้าป้าบังคับอัวนะ อัวจะตายให้ป้าดู
พูดอะไรอย่างนั้นล่ะอาหนังไม่เพียงมงคงเลย
อัวก็ไม่อยากให้อาหนันอีแต่งงานเหมือนกันป๊า อัวคิดว่าอาหนันอียังเด็กอยู่อะ
เฮียหลงพูดถูก ป้า เอาไว้อีกสิบปีค่อยมาคุยกันนะป้านะ
นี่
ป้า
พวกลือฟังอัวพูดก่อนได้ไหม อัวบอกสักคำหรือยังว่าจะให้ลือแต่งงานนะอาหนัน
หมายความว่า เฮียเพ้งไม่ได้มาขออ้วแต่งงานใช่ไหมป้า
เปล่า
ต้องเป็นลือแน่ๆ
ของที่อาเพ็งอีอยากจะขอแต่งงานด้วยก็คือ อาหลา